พวกเขากลายเป็นทีมเดียวใน ห้า ลีกใหญ่ของยุโรปที่ยังไม่แพ้ใครครับ ยึดแท่นจ่าฝูงนำห่างบาเยิร์นมิวนิก วิธีการเล่นใน play ตรงนี้ต้องทำแบบไหน และถ้ามีใครสักคนหนึ่งที่ยังรู้สึกว่าผมไม่เข้าใจเลยครับโค้ช คุณสมบัติพิเศษตรงนี้มันจะตามมาครับ นั่นคืออลอนโซ่สามารถทำให้ดูได้ครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ Footballista นะครับ กับผมจิตรกร เสมเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ ณ เวลานี้ครับ ถ้าเราเหวี่ยงสายตาไปที่ ลีกสูงสุดของ ห้า ลีกใหญ่ในยุโรป มีอยู่ทีมเดียวครับ ที่ยังไม่แพ้ใคร ทีมนี้อยู่ในบุนเดสลีกาครับ และอยู่บนหัวตารางด้วย เลเวอร์คูเซ่นครับ แต่มันเป็นการขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงที่น่าสนใจมากๆ แทบจะไม่มีใครคาดคิดครับว่าในห้างขายยา จะทำได้ดีขนาดนี้ สิบแปด เกมแรกยังไม่แพ้ใคร นำแชมป์เก่า ซึ่งคว้าแชมป์มา สิบเอ็ด ปีติดอย่างบาเยิร์นมิวนิกได้ แน่นอนครับ key man คนสำคัญเนี่ยที่ถูกพูดถึงในวงกว้างก็คือกุนซือของเลเวอร์คูเซ่นนั่นแหละครับ ชาบี อลอนโซ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีครับ ผลงานกำลังโดดเด่น คำชื่นชมกำลังเพิ่มเติมมากขึ้น แต่เราก็อยากรู้ครับว่าอดีตยอดกองกลางคนนี้ทำยังไงครับที่สร้างเลเวอร์คูเซ่นขึ้นมาเขย่าเวทีบุนเดสลีกาได้ ติดตามไปที่พร้อมๆกันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนนั้นนึกภาพใบหน้าของชาบี อลอนโซ่ก่อนครับ มิดฟิลด์ร่างสะโอดสะอง เซนส์บอลมันสมองเลอเลิศ ออกบอลในแต่ละครั้งสามารถสร้างความแตกต่างได้ มันเป็นภาพของนักฟุตบอลที่ใช้มันสมองนั่นแหละครับ แต่สิ่งแรกที่ชาบีบอกไว้ ในการเข้ามารับงานที่เลเวอร์คูเซ่นคือการซื้อใจก่อนครับ ซื้อใจทุกๆคนในสโมสรแห่งนี้เพราะมันคือหนึ่งในศาสตร์ของการเริ่มต้น เขาเชื่อแบบนั้น สุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าคุณได้รับหน้าที่เข้าไปบริหารองค์กรหนึ่ง สิ่งแรกที่เขาจะเลือกทำคือบริหารคนครับ นั่นก็คือทำยังไงก็ได้ครับ ให้ทุกคนนั้นเชื่อว่าสิ่งที่เขาบอกมันคือเรื่องถูกต้อง ชาบี อลอนโซ่บอกเองเลยครับว่าการซื้อใจคนเนี่ยแหละครับ คือสิ่งแรกที่โค้ชทุกคนควรทำ และเมื่อถึงจุดหนึ่งที่นักเตะเชื่อใจโค้ชทุกอย่างมันก็จะขยับขึ้นหน้าตามลำดับขั้นเองครับ เรื่องนี้เนี่ยเขาเพาะบ่มมาตั้งแต่สมัยเป็นนักเตะแล้วครับ ผ่านการทำงานกับยอดกุนซือมากมาย ราฟาเอล เบนิเตส โชเซ่ มูรินโญ่ เป๊ป กวาร์ดิโอลา คาร์โล อันเชลอตติ เขาไม่ได้บอกนะครับว่าคนไหนดีหรือไม่ดี แต่อลอนโซ่เลือกหยิบจับในคุณสมบัติที่เขาคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะมาปรับใช้กับตัวเองได้ และก็สามารถส่งต่อไปถึงบรรดานักเตะของพวกเขาได้หนึ่งในคำให้สัมภาษณ์คือบอกว่าบทเรียนแรกที่ผมรู้ทันทีจากการเริ่มงานเป็นโค้ชคุณต้องให้นักเตะเต็มใจจะเดินตามแนวทางของคุณก่อนพวกเขาจะต้องเชื่อในสิ่งที่พวกเขาทำพวกเขาจะต้องรู้ว่าการฝึกสอนของคุณจะทำให้เขาพัฒนาขึ้นได้อย่างไรและคนที่จะทำให้พวกเขาเก่งกาจขึ้นได้คือตัวคุณเองพร้อมกับความช่วยเหลือของคุณไอ้ขั้นตอนตรงนี้แหละครับอาจจะเป็นหนึ่งในจุดที่ ชาบีนั้น ได้เปรียบกว่าโค้ชคนอื่นๆคือไอ้การที่เราจะไปทำให้ทุกคนเชื่อนะครับแน่นอนครับการพูดจาการหว่านล้อมคำพูดหรือการแสดงออก มันคือเรื่องหนึ่งและคือเรื่องใหญ่ด้วยแต่อีกสิ่งหนึ่งที่มันติดตัวชาบี อลอนโซ่มาก็คือออร่าครับบารมีครับอย่างที่ผมบอกครับว่าลองนึกภาพห้องเครื่องคนหนึ่งยืนในตำแหน่ง holding midfielder ออกบอลอย่างชาญฉลาดแม่นยำมันสมองและได้แชมป์เมเจอร์หลักๆเกือบทุกรายการในลีกของยุโรปและเล่นในสโมสรใหญ่ของลีกท็อปในยุโรปเนี่ยเกือบทุกลีกแล้วผมว่าถ้าเรานึกภาพตามเนี่ยแค่อลอนโซ่เดินเข้ามาในห้องแต่งตัวไอ้คุณสมบัติตรงนี้มันแผ่รังสีออร่าแน่ๆครับเจ้าหน้าที่ของสโมสรเลเวอร์คูเซ่นคนหนึ่งครับเปิดเผยกับทาง The Athletic บอกว่าชาบีคือคนที่พยายามจะอธิบายหลายสิ่งอย่างในสนามซ้อมและในห้องทำงานของเขาทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับฟุตบอลและมันแสดงให้เห็นว่าเขาเข้าใจเชิงทฤษฎีอย่างลึกซึ้งครับและเมื่อมันรวมกับออร่าหรือบารมีความเป็นซูเปอร์สตาร์ของเขาเนี่ยซึ่งประสบความสำเร็จในสมัยของการเป็นนักฟุตบอลมาก่อนมันจึงทำให้เขาเป็นคนที่ทรงพลังมากในฐานะของการเป็นเฮดโค้ชมีความรู้ทางทฤษฎีได้รับการยอมรับบารมีสมัยเป็นนักเตะความน่าเกรงขามมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติครับแต่สิ่งสำคัญมากกว่านั้นคือการปฏิบัติตัวกับทุกคนภายในทีม และการแสดงออกในวันที่เขาเป็นคนที่ทุกคนต้องฟังชาบี อลอนโซ่เป็นคนที่รู้จักขอบเขตของตัวเองครับแต่พยายามทำอย่างเต็มที่เมื่ออยู่ในพื้นที่ของตัวเองอยู่ในบทบาทของตัวเองมีจรรยาบรรณในการทำงานแต่ก็เต็มไปด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนและรับฟังซึ่งมันก็เป็นประโยคคลาสสิกแล้วครับถ้าเราแบบลองย้อนกลับไปดูประวัติของยอดโค้ชทั้งหลายๆคนนะครับเราก็มักจะเจอคำพูดที่ประมาณว่าเป็นคนที่มาสโมสรคนแรกกับคนสุดท้ายมาตั้งแต่เช้ากลับดึกใช้เวลาคลุกอยู่ในห้องทำงานเพื่อหาทางออกให้กับทีม วิเคราะห์แท็กติกวิเคราะห์การเล่นไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไรครับและก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าตื่นเต้นอะไรแต่ไอ้ความที่มันไม่น่าตื่นเต้นเนี่ยแหละครับมันเต็มไปด้วยความสม่ำเสมอ และมาตรฐานและใครก็ตามที่อยากจะเป็นโค้ชที่จะประสบความสำเร็จต้องมีคุณสมบัติเหล่านี้ครับรวมถึงชาบี อลอนโซ่ด้วยนอกจากนี้อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เขาชนะใจผู้คนในเลเวอร์คูเซ่นอย่างรวดเร็วนะครับมันคือการถ่ายทอดครับหรือมันคือการสื่อสารบอกว่าในสิ่งนี้คุณควรต้องทำอย่างไรวิธีการเล่นใน play ตรงนี้ต้องทำแบบไหนและถ้ามีใครสักคนหนึ่งที่ยังรู้สึกว่าผมไม่เข้าใจเลยครับโค้ชคุณสมบัติพิเศษตรงนี้มันจะตามมาครับ นั่นคืออลอนโซ่สามารถทำให้ดูได้ครับด้วยความเป็นยอดนักเตะมาก่อนเนี่ยแหละครับมันมีคำพูดในแคมป์ของเลเวอร์ครับบอกว่าคุณลองมาดูได้เลยเขาจะโยนบอลแนวทะแยงด้วยระยะทางกว่าห้าสิบเมตรอย่างนุ่มนวลและแม่นยำและมันก็จะไปตกตรงจุดหมายเป้าหมายที่เขาอยากจะให้เป็นเช่นเดียวกันถ้าคุณอยากจะเห็นการผ่านบอลแบบตัดแนวรับคมกริบเหมือนมีดที่ลับคมมาใหม่ๆชาบีก็ทำให้เห็นได้ซึ่งทั้งหมดนี้เขาทำได้โดยเหงื่อไม่ออกแม้แต่หยดเดียวด้วยซ้ำคุณแค่เชื่อทุกคำพูดที่เขาพูดได้คุณสามารถรู้ว่าเขาเป็นใครและจากวิธีการที่เขาพูดออกมาคุณก็แค่ทำตามและเชื่อว่าเขาจะนำความสำเร็จมาให้ได้นั่นเพราะสิ่งที่เขากำลังทำอยู่นั้นมันชัดเจนเหลือเกินถ้าเรามองว่าไอ้ส่วนเนี้ยคืองานที่ยากครับการบริหารคน การทำให้ทุกคนในทีมนั้นเชื่อใจ การซื้อใจนักเตะได้หรือการทำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเชื่อจริงๆว่าคุณคือคนที่เหมาะสมที่เหลือมันคือการพิสูจน์ครับถ้าเรามองว่าอลอนโซ่เนี่ยมีบารมีมีศาสตร์ความรู้มีการสื่อสารที่มันถูกต้องซื้อใจนักเตะได้ที่เหลือมันก็คือการทำให้เห็นอย่างต่อเนื่องครับเมื่อนักเตะทำสิ่งที่คุณอยากให้เขาทำได้คุณก็จะได้นักเตะที่มันดีขึ้นคุณจะได้เห็นคุณภาพที่มันดีขึ้น ต่อให้คุณไม่ได้มีนักฟุตบอลที่อยู่ในระดับ top class หรือพรสวรรค์หรือค่าตัวสูงมหาศาลแต่เมื่อทุกคนลงไปแล้วครับมันคือการบ่งบอกเหมือนที่เราเคยได้ยินแหละครับว่าทีมฟุตบอลเนี่ยเมื่อคุณลงไปสิบเอ็ดคนวิธีการเล่นตอนที่อยู่ในสนามเนี่ยมันก็บ่งบอกถึงตัวของคนที่เป็นโค้ชครับว่าโค้ชเป็นคนอย่างไรซึ่งในเรื่องของศาสตร์เรื่องของแท็กติกมันก็จำเป็นพอๆกับเรื่องของคุณภาพผู้เล่นแหละครับแต่การเวทน้ำหนักตรงนี้ชาบี อลอนโซ่หาจุดที่มันลงตัวได้ต่อให้เขาจะเริ่มงานโค้ชอย่างจริงจังไม่กี่ปีนี้ครับแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าเขาคือหนึ่งในคนที่มีพื้นฐานในเรื่องของการเป็นโค้ชอย่างยอดเยี่ยมถ้าเราย้อนกลับไปในปี สองพันสิบ นะครับมันมีคำพูดหนึ่งของโชเซ่ มูรินโญ่ครับซึ่งเคยบอกไว้ว่าชาบี อลอนโซ่จะกลายเป็นยอดโค้ชเพราะมีคุณสมบัติบางอย่างแตกต่างจากยอดนักเตะคนอื่นๆภายในทีมอลอนโซ่เป็นนักเตะที่มี ดี เอ็น เอ ความเป็นโค้ชเขาคือคนที่มีคุณสมบัติของ metronome อย่างแตกฉานผมมั่นใจว่าเมื่อเขาแขวนสตั๊ดเขาจะกลายเป็นโค้ชและเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมด้วยเขาเหมือนกับเป๊ป กัวร์ดิโอลาเหมือนครั้งหนึ่งที่ตอนที่ผมทำงานกับเขาเนี่ยนะผู้เล่นหมายถึงเป๊ปนะฮะเป๊ปเนี่ยเป็นโค้ชตั้งแต่วันที่เขาเป็นนักเตะแล้วหลายคนอาจจะงงคำว่า metronome คืออะไร metronome คือเครื่องนับจังหวะของนักดนตรีนะครับนั่นหมายความว่าสิ่งที่ชาบี อลอนโซ่แตกฉานมันก็คือการรู้จังหวะในวิธีการเล่นฟุตบอลว่าต้องทำอย่างไรในแต่ละเกมหรือในแต่ละช่วงเวลานั้นๆเป็นผู้กำหนดจังหวะให้กับทีมทีมนั้นได้หลังจากนั้นไม่นานครับพออลอนโซ่แขวนสตั๊ดแล้วก็เริ่มงานโค้ชไปคุมทีมเรอัลโซเซดาดทีม บี โชเซ่ มูรินโญ่ก็อธิบายครับถึงวิธีการทำงานและสิ่งที่เขาเห็นในตัวของอดีตลูกทีมคนนี้ครับเขาบอกว่า ถ้าคุณพูดถึงชาบี อลอนโซ่นะผมเห็นเงาเฮดโค้ชในตัวของเขา เขาคือคนที่มีปูมหลังและพื้นฐานดีมากๆ พ่อของเขาเป็นนักฟุตบอลและเคยเป็นผู้จัดการทีมด้วย พ่อของเขาคือเปริโก อลอนโซ่นะครับ จากนั้นชาบีก็กลายเป็นนักเตะอาชีพที่เดินทางไปยังทุกๆที่ที่มีเกมฟุตบอลระดับสูง สเปน อังกฤษ เยอรมนี เขาถูกฝึกสอนด้วยยอดโค้ชมามากมาย เป๊ป กวาร์ดิโอลา ราฟาเอล เบนิเตส คาร์โล อันเชลอตติ รวมถึงตัวผมเองด้วย ทีนี้เมื่อคุณรวมทุกอย่างเข้าหากัน คุณจะเห็นว่าเขาเป็นคนที่พร้อมจะเป็นโค้ชมาตั้งนานแล้ว เขารู้จักฟุตบอลอย่างแตกฉาน เล่นฟุตบอล และเห็นฟุตบอลในแบบที่กว้าง และลึกยิ่งกว่านักฟุตบอลคนอื่นๆ จากคำทำนายของมูรินโญ่ครับ ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน เราเห็นสิ่งที่อลอนโซ่กำลังเสกให้เลเวอร์คูเซ่นเขย่าเวทีบุนเดสลีกาครับ และยิ่งถ้ามองไปเรื่องของแท็กติกเรื่องของศาสตร์ฟุตบอลแล้วก็มันบ่งบอกตัวตนของเขาได้ดีครับ ฐานะของการเป็นอดีตกองกลางเบอร์ต้นๆของโลกนะครับ ทีมของเขาจะต้องเป็นฝ่ายครอบครองบอลเป็นหลักสำคัญที่สุดไม่ว่าคุณจะมีบอลหรือไม่มีบอลอยู่กับตัว ห้ามลดความกระตือรือร้นโดยเด็ดขาด ครั้งหนึ่งครับอลอนโซ่เคยอธิบายบอกว่าฟุตบอลของผมคือโมเดิร์นฟุตบอลครับ แปลว่าเราจะต้องมีความเข้มข้นทั้งตอนที่มีบอลและไม่มีบอล เราจำเป็นจะต้องมีสมาธิตื่นตัว มีจิตใจที่แข็งแกร่ง ทุกคนต้องเข้าใจตรงกันว่าทีมต้องเล่นแบบไหน นี่คือสิ่งที่พวกเขาต้องรู้ตั้งแต่ก่อนเดินลงสนาม และใช้มันให้เต็มที่จนกว่าเสียงนกหวีดยาวจะดังขึ้น ผมอธิบายให้ทุกคนแบบเข้มข้นและชัดเจนที่สุด ผมต้องการถ่ายทอดแนวความคิดนี้ให้กับทุกคนภายในทีม แม้ว่าอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับว่าต้องเล่นแบบไหนต้องวิ่งอย่างไรก็ตามแต่ แต่ภาพใหญ่เราเห็นครับ โดยเฉพาะไอ้คำว่าตื่นตัวกระตือรือร้น เพราะแม้กระทั่งตัวเขาเองนะครับ ถ้าเราได้ดูการถ่ายทอดสดนะครับที่เลเวอร์คูเซ่นลงสนามนะฮะเราเห็นเลยครับว่าอลอนโซ่ไม่ใช่เป็นโค้ชที่นั่ง จับเจ้าทำหน้าเครียด แต่ส่วนใหญ่เขายืนครับ ยืนคอยปลุกเร้า ส่งข้อความสื่อสารตะโกนสั่ง เขาเชื่อว่าวิธีการนี้มันจะทำให้นักเตะของเขานั้นตื่นตัวตลอดเวลา อลอนโซ่บอกว่าเป็นเรื่องปกติมากครับ กับการมีส่วนร่วมในเกมให้มันมากที่สุด ผมถือคติว่าถ้าคุณเป็นนักเตะก็ต้องเล่นในสนามและเล่นอย่างเต็มที่ แต่เมื่อคุณเป็นโค้ชก็ต้องจัดเต็มเหมือนกัน ผมต้องการเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขัน และมีอิทธิพลต่อเกม ไล่เรียงมาถึงตรงนี้เนี่ยพอจะเห็นภาพนะครับว่าคุณสมบัติในตัวของชาบี อลอนโซ่มันเพียบพร้อมมากๆครับเป็นนักฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จผ่านประสบการณ์กับยอดโค้ชมากมาย เอามาสังเคราะห์ครับหยิบจับสิ่งที่ดีต่างๆ เอามารวมอยู่ในตัวของตัวเอง และถ่ายทอดอย่างเข้มข้นอย่างชัดเจน เพื่อซื้อใจทุกคนในทีม ซึ่งมันมาพร้อมกับบารมีของตัวเขาครับ ที่สำคัญคือไม่ได้ยึดติดครับกับระบบวิธีการสมัยเก่า เปิดรับเสมอ ปรับแทคติกอยู่เรื่อยๆ เพื่อหาจุดลงตัวว่าทีมของเราเนี่ยที่มีองค์ประกอบแบบนี้ คุณสมบัติแบบนี้อาจจะไม่ใช่เป็นนักเตะชื่อดังหรือมีค่าตัวมากมายมหาศาลทำอย่างไรให้ทีมของเรานั้นมีคุณภาพมากที่สุด นั่นคือวิธีการครับที่ทำให้ชาบี อลอนโซ่นั้นสร้างผลงานอันโดดเด่นกับเลเวอร์คูเซ่นซึ่งณปัจจุบันเนี่ยพวกเขากลายเป็นทีมเดียวใน ห้า ลีกใหญ่ของยุโรปที่ยังไม่แพ้ใครครับ ยึดแท่นจ่าฝูงนำห่างบาเยิร์นมิวนิกแต่หลังจากนี้ล่ะครับ มันก็ยังไม่มีใครการันตีได้ว่าในห้างขายยาจะประสบความสำเร็จ เพราะความท้าทายมันยังเหลืออีกอีกครึ่งซีซั่นครับอ่ะว่ากันตามตรง ซึ่งมันก็เริ่มมีบททดสอบเข้ามา เรื่อยๆ กลุ่มนักเตะเริ่มเปลี่ยนหน้าไปแล้วครับโดยเฉพาะกลุ่มตัวหลักที่กลับไปเล่นใน African Cup of Nations ทั้งเอ็ดมอนด์ ทับโซบา อามินอัลลี ออริคอนโคสนู หรือหัวหอกตัวเป้าที่สร้างผลงานอย่างโดดเด่นเหลือเกินอย่างวิกเตอร์โบนิเฟสก็มีการบาดเจ็บพักยาว ล่าสุดครับในเกมที่บุกชนะไลป์ซิกอย่างสุดมันนะฮะ สามสอง ปรากฏว่าต้องเสียเจอรี่ฟริมปงไปอีกวิงแบ็กขวาตัวจี๊ดที่เล่นมันเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเนี่ยด่านทดสอบความท้าทายยังเหลืออีกยาวนานครับจากนี้ครับบุนเดสลีกายังเหลืออีกราวๆสิบหกเกม ไอ้เส้นทางตรงนี้แหละครับที่มันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ เพราะถ้ามองไปถึงคู่แข่งที่วิ่งไล่ตามมา เสือใต้บาเยิร์น มิวนิกนี่คือผู้เจนจัดอยู่แล้วครับกับเวทีบุนเดสลีกาคว้าแชมป์มา สิบเอ็ด ปีติดต่อกัน หรือแม้กระทั่งในปีที่มันแบบกระท่อนกระแท่นอย่างซีซั่นล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็ไล่กดดันจนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้นคว่ำในนัดสุดท้ายได้ ถ้าเรามองถึงตรงนี้มันน่าสนใจมากๆครับเลเวอร์ในฐานะผู้ถูกล่าโดยทัพเสือใต้บาเยิร์น มิวนิคครับที่เป็นทีมที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมในการเป็นผู้ล่า ประกอบกับความคาดหวังมันจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆองค์ประกอบนักเตะในทีมก็อาจจะต้องแก้ปัญหาไปเรื่อยๆเป็นช่วงเวลาของการพิสูจน์ของชาบี อลอนโซ่แต่หนึ่งในโมเมนต์ที่น่าสนใจครับหลังจากจบเกมชนะไลป์ซิก สามสอง ผู้สื่อข่าวถามครับสัมภาษณ์คิดว่าจะแก้ไขปัญหาหรือจะทำอย่างไรกับเกมที่เหลือของซีซั่นนี้เพราะทุกคนรู้ครับว่าเลเวอร์กำลังจะเจอสถานการณ์ที่มันเต็มไปด้วยความท้าทายและด่านทดสอบคำตอบของชาบี อลอนโซ่คืออะไรรู้ไหมครับลุยดิสนุกไปกับมันเอาให้สุดไปเลยเหมือนเกมนี้ไงนี่คือการระเบิดความสุขอย่างบ้าคลั่งและส่งมันต่อไปถึงตัวของนักเตะทีมงานผู้เกี่ยวข้องแฟนบอลของเราทุกคนเราจะสนุกกันไปสนุกให้สุดเหวี่ยงจนกว่าจะจบฤดูกาลผมว่านี่คือหนึ่งในคำตอบการบ่งบอกตัวตนครับไม่ต้องสนใจครับว่ามันจะยากหรือมันจะง่ายไม่ต้องสนใจครับว่าจะเป็นผู้ถูกล่าหรือจะเป็นผู้ไล่ล่าไม่ต้องสนใจครับว่าองค์ประกอบหรือปัญหายากลำบากในการจัดตัวมันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะทุกๆวันคุณต้องทำงานอยู่แล้วครับและทำให้มันเต็มที่ เหมือนกับครึ่งซีซั่นแรกที่ผ่านมาที่เหลือก็ enjoy ครับสุดท้ายมันไปจบที่ตรงไหนนี่คือปีที่น่าจดจำของเลเวอร์คูเซ่นและชาบี อลอนโซ่ครับเอามาฝากแฟนๆคุณชายนะครับเพราะว่ามีหลายๆคนถามถึงมาสำหรับการทำงานของชาบี อลอนโซ่ครับคิดยังไงบ้างกับเรื่องตรงนี้คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ